เยอะมาก สวัสดีฮะ เราก็มาต่อกันกับเกม SteamWorld Heist part ที่ part ที่ หก ก็ไม่ได้เล่นมาหลายเดือนเลยจำไม่ค่อยได้แล้ว เดี๋ยวก็เข้าเกมไปทวนนิดหน่อยก่อนแล้วกัน เหมือนเดิมใครที่ยังไม่ได้ดู part ที่แล้วก็หาดูได้ ผมก็จะทำลิงก์ไว้ให้ล่าง description ของวิดีโอเหมือนเดิมเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าเกมสังเกตได้ว่าไม่ได้เล่นนานมากจนมันมี patch ก็มาดูสักหน่อยว่ามันมีอัปเดตอะไร ผมก็อ่านไปแล้วนะ เขาก็แก้ bug ให้เราสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราก็ดูจะเป็นเรื่องนี้ auto save บ่อยขึ้น อย่างเช่นตอนขาย item ซื้อ item หรือว่าตอนคุยกับตัวละคร ถ้าก่อนหน้านี้สังเกต ใครสังเกตดูวิดีโอของเรา บางทีเหมือนกับว่าเราคุยไปแล้วอ่ะ แล้วพอเปิดเกมเพิ่มใหม่ เอ้ามันเป็นสัญลักษณ์อีกแล้วว่ายังไม่คุย พอคุยปุ๊บก็เห็นว่าเป็นข้อความเดิมก็คือคุยไปแล้วแหละ อันนี้มันอัป patch มาก็ปัญหานี้ก็จะหมดไป แต่บันทึกเอาไว้ว่าเราคุยไปแล้วไม่ขึ้นสัญลักษณ์อีกแล้ว พอดู patch note เสร็จแล้วแล้วก็เข้าเกมดีกว่า เข้าเกมมาแล้วฮะ ขออนุญาตทวนก่อน ดูซิมีอะไรบ้าง ดูเรื่องหมวกนี่คือเราเคยบอกไว้ว่าจะไม่สนใจมันนะนะ ช่างมันเถอะ แต่ก็มีมาบ้าง ดูลูกเรือของเราดีกว่าว่ามีใครบ้าง ก็ทบทวนไปด้วยกันนะ ผมจะพูดเล่าเฉพาะเท่าที่จำได้ ส่วนใหญ่จากที่คิดคิดมาผมก็จำได้ค่อนข้างจะครบนะ คนนี้ก็เป็นกัปตันใช่ไหมชื่อไปเปอร์ เดิมเป็นคนนำเข้าของผิดกฎหมาย เสร็จแล้วคราวนี้ไอ้พวก scrapper มันมาลุกรานบริเวณแบบ area ที่ไปเปอร์ทำงานอยู่ ไปเปอร์ก็เลยต้องออกไปจัดการกับจัดการกับพวก scrapper ซะเพราะว่าพวก scrapper อาจจะดึงดูดความสนใจของพวกกองทัพ Royalist มา Royalist ก็จะเป็นประมาณพวกพวกแบบกฎหมายราชอาณาจักรพวกปกครองชั้นสูงอะไรทำนองนั้นนะนะ คราวนี้ไปเปอร์ก็หาลูกเรือเพิ่มมาได้สี่คน คนแรกที่ผมจำได้ก็เป็นซีแบท คนนี้โดยดั้งเดิมจะเป็นล่าปลาวาฬ อารมณ์ร้อนหน่อย คนที่สองเราก็ซัลลี่เป็นสาวชาวไร่ คนที่สามอีวานสกี้เป็นนักกล้ามจากคณะละครสัตว์ คนที่สี่วาเลนไทน์วิศวกรปล่องไฟ ตอนนี้เกษียณอายุแล้ว พอเกษียณก็เลยอยากออกเดินทางผจญภัยตามที่เคยฝันเอาไว้ตอนเด็ก แต่ว่าทำงานจนไม่มีเวลา ก็เลยมาร่วมเดินทางกับเราด้วย คราวนี้เราหลังจากดูประวัติตัวละครแล้วเราก็ไปดูอาวุธว่าเขามีอะไรบ้าง อาวุธแล้วก็ skill คนนี้กัปตันเป็นแนว sniper นะ ใช้ปืน sharpshooter ใช่ไหม มีท่ากดบวก damage กับเป็น buff ให้ buff บวก damage ให้ทีม โอเค คนที่สอง ซีแบท เป็น vanguard คือประมาณตัวแท้งนั่นเองใช้ปืน Assault ถ้าได้รับ damage ก็จะ ได้ Attack บวกสอง ถึกหน่อยแล้วก็มีความสามารถบวก เอช พี หลังรับ damage คนที่สาม ซัลลี่ เป็นแนว damage ตัวเปราะหน่อย เน้นทำ damage เยอะๆ ก็คือ Kill Shot ถ้า kill ใครได้ก็จะได้ยิงเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง Mad Dog ก็คือว่าเป็น skill ให้กด เพื่อว่าจะได้ Kill Shot ได้ Infinity ในหนึ่ง turn เออ เราจำได้เยอะเหมือนกันเว้ย ไม่เล่นมา สามสี่ เดือนเนาะไม่น่าเชื่อว่ายังจำได้ยูเอนสกี้นี่ก็เป็นแท้งเหมือนกันแบบ ซี แบท แต่ว่าที่เราเล่นมาคือเรานิยม ซี แบท มากกว่า คนนี้ใช้ปืนแนว Heavy ก็จะเป็นแบบปืน เอ โอ อี โดนพวกเดียวกันได้ Ability ก็คล้ายๆ ซี แบท แต่มีเจ้านี่ด้วย App of Steel อะไรหน้าท้องเหล็กไหล ทำให้อมตะหนึ่ง turn วาเลนไทน์เป็นแนว sniper แบบเดียวกับไปเปอร์กัปตันของเรา ซึ่งจากที่ผ่านมาแล้วก็เลือกไปเปอร์นะ คนนี้มีความสามารถยิงทะลุทะลวงยังไม่เคยใช้เลย ไอโฟกัสนี่ถ้าอยู่เฉยๆได้บวกหนึ่ง damage แต่ปืน sniper มันแรงมากอะไอ้บวกหนึ่ง damage นี่ไม่ค่อยมีนัยยะสำคัญเท่าไหร่ ผมก็เลยเลือกใช้ไปเปอร์ดีกว่า เพราะฉะนั้นวาเลนไทน์ความสามารถมันเหมือนกับว่า อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆก็คือ piercing shot มากกว่า คือยิงทะลุทะลวง ซึ่งเราก็ไม่เคยใช้อะนะ คราวนี้ก็มาดู inventory บ้าง เป็นข้อเสียจริงๆของเกมนี้ที่ผมไม่ชอบเลย คือเรายัดของให้ตัวละครไม่ได้อะไม่รู้ว่าใครใช้อันไหนบ้าง ต้องมาดูรูปหน้านี้ เราก็จำไม่ได้เราไม่ได้เล่นมาหลายเดือน ดูซิว่าเราต้องขายอะไรทิ้งบ้าง ช่องมันเต็มแล้วอะที่แน่ๆคือเราจำได้เราเน้นสาย defense ก็คือว่าต้องมียาไว้หกอันแล้วตรงนี้ อ๋อ นี่ไงมันมีปืนประจำตัวสัญลักษณ์รูปอยู่ที่มุมขวาบนคล้ายๆสแตมป์อันนี้แซลลี่เราให้ใช้ handgun เหตุผลที่เราให้ใช้ handgun เพราะปืนมันยิงนิ่งดี แล้วแซลลี่มันต้องเน้นแบบ kill แล้วจะได้ยิงฟรีไง ต้องการความแม่นยำมาก แล้วก็เลยให้มันใช้ handgun แล้วกันไอคนนี้เป็นตัวแท้งก็เลยไม่ต้องแม่นมากเน้น damage เยอะๆไว้ก่อน ยิงระยะประชิดก็เลยให้ใช้เจ้านี่ เจ้านี่เป็นแบบปืน sniper แบบเทพมาก damage โคตรแรงเลย เสร็จแล้วอันนี้เป็นอันสำรอง เพราะว่าเรามี snipe สองคนก็เลยมีสองกระบอก อันนี้ก็เป็นปืน heavy ไว้ให้อีเวนสกี้ใช้เก็บไว้เฉยๆ อันอื่นก็แสดงว่าต้องขายทิ้งละมั้ง ระเบิดเราเห็นว่ามันเป็น rare ก็เลยเก็บเอาไว้ อืม ก็ได้ ไอ้เจ้านี่ให้เดินไกลขึ้นได้หนึ่งครั้ง ไม่ใช่หนึ่งครั้ง เดินได้หนึ่งช่อง เราว่าขายทิ้งดีกว่า เพราะเรานิยมยาอย่างเงี้ยเนาะ sell สิ อันนี้ก็เกราะเหมือนกัน เราไม่เห็นว่ามันจะดีตรงไหนเลย บวกเลือดหนึ่ง ถ้างั้นกด heal ไปเลยดีกว่าไหม heal บวกสองเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือนกันชัดเจนทีเดียวใช่ไหม เพราะว่าถ้าในกรณีที่ damage มันเยอะๆอะไรเงี้ย แล้ว heal มันเสีย turn ไง เกราะมันไม่เสีย turn แต่แล้วก็ขายไปเถอะ เพราะว่าเราอยากใช้ heal มากกว่า ตอนนี้มาเป็นปืนนี้ แคเรียนติดลำกล้อง เบาไปเปล่า สี่บวกสอง เป็น sharpshooter ถ้าคุณไปดูกับปืนที่เรามีอยู่แล้วมัน ห้าบวกสอง มันดีกว่า แต่เจ้านี่เดินไม่ได้ เจ้านี่ยิงแล้วเดินได้ เอาวะ เราเอา ห้าบวกสอง ก็ได้วะ ขายดีกว่า ช่องไม่ค่อยพอละ แล้วเจ้านี่เป็น Assault มีนี้อยู่แล้วที่มันคล้ายๆกันอ่ะ หกบวกหนึ่ง ห้าบวกสอง อันนี้ก็ขายแล้วกัน มันคล้ายกับเจ้านี่เกินไป tier สอง อันนี้ tier สาม tier สามต้องดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหม โอเค เราก็จัด inventory เสร็จแล้ว ต่อไปก็ไปคุยกับคนในยานดีกว่า ถึงเวลาที่จะเอาความโกรธของคุณมาใช้แล้ว กาเบรีเอล กาเบรีเอลนี่คือซีแบสใช่ไหมนั่นนามสกุลแล้วมั้ง แต่เจ้าพวก Scrapper นี่มันแย่ได้ครึ่งหนึ่งของที่ฉันคิดอะนะ ฉันว่าเราคงต้องสู้มันยากพอสมควรเลยล่ะ แล้วพวกเราจะรออะไรกันอยู่ล่ะ Let's kill her the witch kill her แปลว่าอะไรวะ I will back her and tag her เหมือนกับที่ฟาร์มของเรา ถ้ายังมีอะไรเหลืออยู่หลังจากที่ข้าจัดการกับมันแล้ว ที่เหลือก็แล้วแต่คุณเลยกัปตัน โอเค you call dibs เกมนี้มันศัพท์อังกฤษแปลยากจังวะ ผมแปลไม่ค่อยได้เลย เราไม่เก่งพอนะ คุยอีกทีสิ ข้าจะนำความพิโรธแห่งท้องทะเลไปสู่แม่มด ไอ้แม่มดนี่น่าจะหมายถึงไอ้คนเจ้าของโรงงานผลิต Scrapper แน่เลย ที่เป็น mission หลักอันต่อไปของเราอ่ะ ผมยังจำได้อยู่นะ ไม่ได้เล่นหลายเดือนแล้ว ซาลี่พูดว่าอะไร สาวน้อย เราไม่เคยเข้าใกล้แก่นกลางขนาดนี้มาก่อน มันไม่เหมือนอะไรกับชีวิตทำฟาร์มของเราเลย ซึ่งอยู่ไกลออกไปในบริเวณรอบนอก ที่นี่มันเหมือนกับสวงสวรรค์แห่งการพักร้อน คนที่นี่นุ่มนิ่มอ่อนโยนเหมือนทินฟอยล์ เทคโรแมนเซอร์น่าจะไม่ยากขนาดนั้น การที่อยู่ใกล้กับแก่นกลางเกือบจะปลอดภัย คุณมี Royal Space Force อยู่ใกล้ๆนี่เอง อ๋อ ก็คือกองทัพมันอยู่ใกล้กับใจกลางโลกที่แตกออก เราหวังว่าท็อปซูคนนี้จะไม่วิ่งหนี เราต้องการ scaffold ที่ดี อีวันสกี้ดูแข็งแกร่งที่สุดใช่ไหม ใช่มั้ง เล่นกล้ามอยู่คนเดียว มาดูคุณลุงของเราคนสุดท้าย Techromancer นี่มันฟังดูชั่วร้ายนะคุณว่าไหม มันก็ไม่ได้ฟังดูแย่ขนาดนั้นมั้ง ผมค่อนข้างจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ Techromancer เหมือนกัน ฮ่าฮ่า คุณ get ไหม Techromancer จุดจุดจุด เพราะว่าคุณก็รู้ พวกเราเป็น automaton นั่นมันแย่มาก ฉันว่าพอเหอะ ไอ้เจ้าคุณตาคนนี้มันเป็นคนแบบชอบเล่นมุกเล่นคำ ซึ่งผมก็ไม่เก็ตมันแปลว่าอะไร คุยอีกทีสิ เราถึงหรือยัง ยัง เลยคนหนึ่งก็คือคนนี้ชื่ออะไรแล้วอ่ะ คนขับเรือลืมแล้ว อ๋อ ชื่อวองกี้ ดูเหมือนว่าช็อปซูจะเปลี่ยนโรงงานของเธอกลายเป็นโรงงานของพวก scrapper ผมสงสัยว่าคนหลอมเหล็กแบบเธอมีพลังขนาดนี้ได้ยังไง การที่ว่าไปขโมยแล้วก็แยกส่วนเรือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่การที่ว่าจะเอาชิ้นส่วนต่างๆของบอทมาผสมกันนั้น เธออาจจะหนีรอดไปได้สำหรับเรื่องชอบชอบของเธอก่อนหน้านี้ แต่พวก Royal Space Force จะไม่นิ่งเฉยแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ หมายถึงเรื่องประกอบหุ่นแล้วมั้ง ระวังด้วย ชอบซูเป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ที่ชั่วร้าย ต่อไปสิ่งที่เราจะทำที่เราจดไว้ในกระดาษเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนคือต้องไปซื้อของก่อน ที่ร้านลอน ร้านสนามหญ้าแอสโตลอน อ๋อ อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนั้น อ๋อ นี่ไงเราซื้อ ที่เก็บของเพิ่ม ได้มาอีกสามช่อง ถ้าอย่างนั้นเราไม่น่ารีบขายของเลยนะ ได้ช่องเพิ่มเยอะแยะเลยทีนี้ เหลือเฟือ ปืนยิงซูชินี่ยังซื้อไม่ได้ ต้องการดาวเยอะ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นห้องลับ ไม่รู้ว่าเปิดยังไง ดองไปก่อนแล้วกัน อันนี้ปืน sniper เรามีน้ำเยอะมากเลยนะที่จริง ถ้าใครจำได้คือเราไปกลายมาตอนช่วงจะเก็บเลเวลให้สมาชิกใหม่สองคนก็คือ อีวานสกี้กับมาเลนไทน์นะ น้ำก็เลยเยอะ เราจะซื้อใหม่อีกอันดีไหม ไม่เอาอะ ดองไว้ก่อนแล้วกัน เรามีอันหนึ่งแล้ว เพราะว่าเราจะใช้ sniper คนเดียวก็พอตอนเล่น mission ตอนนี้เราก็ไปเล่น mission ถัดไปกัน เราเล่น side ด้วยแล้วกัน ก็คือนี่ เป็นรถไฟขนสินค้าที่โดนพวก scrapper บุก แล้วต้องมาเอาคืนให้กับคนที่อยู่ในบาร์ เป้าหมายก็คือให้จัดการพวก scrapper ให้หมด แล้วก็หยิบของมา โอเค ให้ใช้ได้สองคนเอง แล้วก็เอาแท้งเป็นซีแบสกับคนหนึ่งเป็น sniper แล้วกัน กับตัน ยืมปืนซัลลี่มาใช้หน่อยมันดีกว่า แค่ ไปเหอะ หิน คุณสามารถเปลี่ยนความยากได้นะก่อนจะเริ่มเล่นเนี่ยเราใช้ระดับสี่มั้งเวเทอรัน โอ้ต้องกำจัดตั้งสิบแปดตัวเนี่ยมันดูยากจังนะทีมเรามีสองคนเองอะ ให้ซีแบทเปิดเหมือนเดิมเปิดข้างบนสิ เวท เวทก่อนค่อยเปิด turn หน้า โอเคซีแบทเปิดประตูไปสิ เจอแล้วข้างล่างสองตัว ปืนแบบนั้นน่าจะเป็นปืน heavy หรือเปล่าเนี่ย สถานการณ์ไม่ดีอ่ะเพราะว่า ถ้าซีแบทลงไปยิงในตัวหนึ่งก็ต้องโดนมันทำ damage แน่นอนอีกตัวหนึ่ง ไวเปอร์เราจะยิงถึงไหม เอ้ยได้ว่ะ แม่ headshot แล้วก็ให้ซีแบทลงมายิงตัวล่าง ตรงนี้น่าจะพอดีไหมหรือว่าต้องขยับมาตรงนี้ก็ได้ โอเค ไปได้แล้วสองตัว ต่อไปก็แนวเดิมไปชิดประตูค่อยเปิดพร้อมกัน เยอะมาก ถ้าเราให้เจ้านี่ไพเปอร์ของเรายิงไปถึงถังได้ไหมเนี่ย โดนถังได้ไหม มันได้นะแต่มันจะโดน ถังมันอยู่ไกลจังอ่ะผมว่ามันก็ระเบิดไม่ถึงอ่ะ ไม่คุ้มจะยิงถังเลยเรายิงธรรมดายิงหัวธรรมดาดีกว่า เรายิงไปตรงๆอย่างนี้เลยแล้วกัน แล้วให้ซีแบทไปหลบอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่สิเราต้องให้ซีแบทมันหลบแล้วก็ยิงตัวหน้าก่อน แล้วให้กัปตันยิงตัวนู้น ไม่คลิเว้ย ไม่เป็นไรมันตายเหมือนกัน ดีนะที่ เอ ไอ เกมนี้มันไม่แม่นนะ โอ้โห รู้สึกหวาดเสียวมาก ยังโดนอีกเว้ยหนึ่ง damage ไม่เป็นไร ถ้าจำไม่ผิดซีแบทมันมีเมนเดี๋ยวมันก็น่าจะเต็มเองมั้ง เราให้ซีแบทยิงลงไปข้างล่างแล้วให้กัปตันสอยตัวบนแล้วกัน โดนไหมเนี่ยคิดผิดหรือเปล่า มาขนาดนี้ไม่ทันแล้วต้องโดนแล้ว อ้อมันไม่ต้องโดนหัวก็ได้นี่เลือดมันน้อยอ่ะเรา damage ตั้งหกบวกสองเป็นแปดให้โดนก็พอก็ตายเหมือนกัน แต่ไม่โดนอะไรวะ กัปตันสอยตัวบน อืม เต็มเต็มดีนะที่ว่า damage ไม่เยอะ มันยิงทีละสองแสดงว่าน่าจะสบาย mission นี้ เพราะซีแบสเรามันได้ฟื้นเลือดทีละหนึ่งก็เหมือนกับรับทีละหนึ่ง damage เอง พอทีอย่างเงี้ยแล้วดันคลิเออแผนเดิมไปข้างบนแล้วก็ขยับไปทีละนิดเรื่อยๆที่ยิงไปเปอร์ต้องหลบข้างหลังสิผิดตำแหน่งแล้วเพราะสไนมันยิงแล้วเดินไม่ได้โอเค ทีแบสเปิดประตูเหมือนเดิม easy เดินลงมายิงข้างล่างแล้วให้ไพเปอร์สอยตัวบนตอนแรกนึกว่ายากนะไม่ยากอ่ะขยับไปเรื่อยๆมันโผล่มาทีละนิดเองนี่ลงมาเก็บของไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆน่าจะชนะได้ง่ายดายอืมเยอะระเบิดมันจะถึงไหมเนี่ยไม่เป็นไรซีแบสเราถือกันแล้วยิงยัดระเบิดเลยแล้วกันอืมไม่โดนด้วยหมายถึงระเบิดไม่โดนด้วยไม่โดนเราด้วยดีอ่ะอันนี้ก็ไปเปอร์ยิงทะลุมาข้างล่างอืมเออ <laughs> ดีที่ เอ ไอ มันไม่แม่นในเกมนี้มียิงโดนตัวเองหลายที่อ่ะไพเปอร์ต้องสอยตัวหลังเล็งก่อนอืมแม่นเหมือนกันไว้เราทีแบทเดินมาตรงนี้เก็บของสอยตัวล่างไปด้วยทำสองอย่างเลยผมรู้สึกว่า mission นี้เราไปเร็วจังวะเรมุกเดิมไปข้างบน เดินมากดยาด้วย ปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็รอ คนนี้ก็รอ และเปิดประตู เออ มันมาทีละสองคนอย่างนี้ก็สบายเนาะ ได้เรื่อยๆเลย อย่างนี้มาเป็นร้อยตัวก็ได้ ถ้ามาทีละสองตัวอย่างนี้ อ้าว ผมลืมว่ะ เออ พลาด มันต้องรออีกเธอหนึ่งเมื่อกี้ ไวเปอร์ยิงไม่ได้ ไม่เป็นไร แอบเสียใจอะพลาด เสียเลือดฟรี ซีแบสมาตรงนี้แล้วกดยา ไวเปอร์กดยา รอก่อนหนึ่ง turn ให้พร้อมทั้งคู่แล้วค่อยเปิดประตู ไม่เอาไม่พลาดแบบเมื่อกี้แล้วนะ อืม เป้าหมายรูทเราอยู่ข้างล่าง ระเบิดไม่ได้ใช้เลยว่ะ มันแบบ ไอ้พวกนั้นมันไม่รวมตัวที่ระเบิดเลย อุตส่าห์มีระเบิดให้เรา ติดประตูอีกยิงทะลุประตูไม่ได้ ลองดูว่าไปเปอร์เราจะยิงท่าอลังการยิมนาสติก อลังการมหัศจรรย์ได้ไหม องศา เอ๊ะ พอได้อยู่วะ มันจะ โอ้โห เด้งอีกทีเนี่ย มันโดนก็โดนนะ เอาตามมันว่านะ <laughs> ไปโดนตัวบนแทนแล้วอย่างนั้นกะโดนตัวล่าง แต่ผมแม่นไม่พอมือไม่นิ่ง ต่อไป ซีแบสเราควรจะ ช้าๆ หลบตรงนี้แล้วกัน ข้างล่างกัน อืม ยังโดนอีก อืม โดนทุกตัวเลยสงสัย ผมเพิ่งเห็นข้อดีของปืน เอ โอ อี มันดีอย่างนี้นี่เอง ก็คือว่ามันแบบไม่ต้องแม่นมากก็มีโอกาสที่จะถูก มันดีสำหรับศัตรูอย่างเดียว ถ้าเป็นเราเองใช้มันก็ไม่ ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะเราทำ damage หนึ่งนี้ไม่มีนัยยะสำคัญเลย เราควรจะยิงให้ตายไปทีละตัวดีกว่า เป็นแนวคิดเชิง strategy นะ เพราะว่าถ้าเรายิงศัตรูตายแล้วก็จะไม่รับ damage โดนไหมเนี่ย อืม แล้วนั่นมันติดประตูทำยังไงดีวะ สงสัยต้องให้มารอตรงนี้ให้ซีแบสเป็นคนเปิดประตู จะได้ยิงทะลุไปได้ เออ ตีแบท เปิดประตูแล้วยิงลงล่าง โดนไหม โดน ไวเปอร์เก็บตัวสุดท้าย องศามันก็ได้นะแต่ว่าแค่วินาทีเดียวเท่านั้น โอ้ลองเอาขึ้นบนดูสิสะท้อนลงล่างได้ไหม โอ้โห มันจะ ปืน sniper มันมีท่าแปลกๆทีเลย เอ้ยเห็นแวบๆเมื่อกี้ ได้อยู่นะแบบต้องกดแม่นหน่อยอ่ะ อืม เยี่ยม จบ mission แล้ว easy ไม่มี alarm ด้วยสบายเลย เก็บของเรื่อยๆให้ครบแล้วก็ออก เอเอ้ยมีหมวกตรงนั้นด้วยนี่เพิ่งเห็นเก็บหมวกด้วย เราไม่เน้นแต่ว่าถ้ามีให้เก็บก็เก็บนะ ดูเพื่อความชัวร์ว่าเก็บของครบแล้ว ครบแล้วเนาะ อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมด่านมันเป็นยาวๆง่ายๆแบบนี้เพราะว่าด่านมันด่านรถไฟนี่เองเพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งรู้ตัว มันก็เลยเป็นทางยาวอย่างนี้ โอเคจบ mission ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค Space Train Successful เปิดกาชา อันนี้มีเคยมีแล้วนี่เดี๋ยวก็ขายทิ้งอ่ะ ก็ได้เยอะกว่าน้ำธรรมดานิดนึงนะสามบาทสามหยด น้ำธรรมดาหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดขายได้สองร้อย อันนี้ปืนแนวเฮฟวี่แล้วเราไม่นิยมอ่ะค่อยไปเทียบดูกับของเดิมว่าดีไหม Sidearm Sidearm นี่ว่าให้ใช้ให้ซาลี่ใช้ได้จะได้ kill ศัตรูได้ จะได้ยิงฟรีเพิ่ม หมวก Armor Top Hat หมวกเหล็ก A hitch up region with a pallet of rivet feel comfortably rigged while promenading the battlefield like a true gentleman.
ไม่อัพว่ะ นิดนึง ไอ้คนแก่ขับรถไฟนั่นไม่ได้พูดเล่นเลย ไอ้พวก scrapper พวกนี้มันบ้าบอจริง ค่อนข้างจะดูยุติธรรมดีที่เราได้ grenade launcher มาหนึ่งกระบอกสำหรับปัญหาที่เราเจอ อ๋อ ไอ้ปืนเมื่อกี้คือมัน fix ตรงไหนไม่ได้สุ่ม มี เอฟ วี อันหนึ่ง ไม่มีอะไรคุยใหม่ ลองดู ขายปืนนี้ทิ้งก่อน เอฟ วี หกเจ็ด ยิงเป็น เอ โอ อี Medium ของเดิมมันดีกว่าเปล่าวะ อ้อ ของเดิม ห้าหก Triple แต่ว่าอันใหม่ดีกว่า อ๋อ นี่ tier สอง tier สามนั่นเอง เราก็ใช้ของใหม่นะ เอาของเก่าไปขาย ตาม your foot to the rhythm of explosion just make sure your crew doesn't get caught up in the jamming Sidearm นี้เก็บไว้ให้ซารี่กันเผื่อได้ใช้ช่องเยอะ เริ่มเก็บของดองได้ละ ไปส่ง quest ดิ มันต้องส่งไหมเนี่ย หรือว่ามันผ่านก็ผ่านไปเลย ไอคนให้ quest Space Train เรามาอยู่ตรงไหนหรือวะ ผมไม่เล่นมานานจำไม่ได้แล้ว ไปดูสิ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง คนให้ quest จำได้ น่าจะเป็นคนนี้แหละมั้ง แสดงว่ามันให้เราสำเร็จอัตโนมัติอะได้ปืน heavy มาอันนึง ไม่ต้องส่ง quest ขอบคุณที่เอารถไฟกลับคืนมาให้ผม ผมรู้ว่าคุณต้องเชื่อถือได้ ตอนนี้สำหรับเรื่องรางวัล เราจะเอา grenade launcher ไปอันหนึ่งแล้วกัน อันเดียวก็ค่อนข้างจะเพียงพอแล้วล่ะ เห็นได้ชัดจากไอ้แก๊งที่มาเอาของคุณไป ไอ้เจ้านี่ทำไมมันต้องพิมพ์ให้มันพูดอย่างนี้ด้วยวะ เวลาจะพากมันจะพากไงเนี่ย พากธรรมดากันเราไม่นะ ไม่เคารพสินค้าของพระราชา ไอ้เรื่องนี้นี่แน่นอนว่าจะทำให้พวก Royal Space Force มาล่าพวก Scrapper ยังไงก็ตาม มันน่าจะดีที่ว่าจะได้เห็น Little Grand Bot again มันน่าจะใช้คำว่า bot หรือเปล่าวะ ไอ S C H อะไรนั่น อ่านยากจังเว้ย Just one more for the road then I will head on home คุยอีกที ผมควรจะกลับบ้านเร็วๆนี้ อือฮึเราว่าเราจะหยุด part นี้ไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเรากลับมาเล่น ก็จำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถือซะว่าให้ร่างกายของเรามาได้ทบทวนตัวเองไปก่อนเล่น mission เดียวพอแล้ว เดี๋ยว part หน้าจะมาเล่นสอง mission เหมือนเดิมต่อหนึ่ง part ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์บอกเรา หรือว่า SHARE บอกต่อเพื่อนๆ ช่องเราจะได้โตๆ มีคนดูเยอะๆนะ ถ้ามีอะไรไม่ชอบอยากให้เราแก้ตรงไหนก็ COMMENT บอกได้จะรับไว้พิจารณา แล้วพบกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ